ตาวตาว
เออเฮ้ยปิดปิดปิดอัดคลิปแล้วอัดคลิปแล้วอัดคลิปแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่ช่องช่องพีลอยเอ็กดีนะครับวันนี้เราเล่นไมน์คราฟอะไรครับ เอาเฮ้ยไม่ต่อวะ
เรียวเรียวไร
เออวันนี้เล่นไมน์คราฟอยู่ไลฟ์ ไม่เข้ามาทีมึงอะคุณเข้ามาดิคุณ
ไม่ไม่เข้าเล่นไปเลย
เออทำไมวะ
เออ
เข้ามาดิ ทุบกระเวลเราเอาเอากระเวลไปถูกันนะไปถูกันกับหินใช่ป่ะ
กับหิน
โอเคนี่ก็รอให้ได้กระเวลก่อน เราได้กรดได้มาแล้วหนึ่งอัน
เออ โทมัส
ขี้ขวากี่ครั้งอ่ะกดชิปขี้ขวาเราไม่ต้อง
คลิกขวากับหินไง
ไม่ได้วะ
ว่าพี่กินกอย
เอ้ยไม่ได้ครับคุณต้องทำต้องกดชิปอ่ะ
ไม่เออชิปชิปได้มั้งชิปได้มั้ง
ไม่ได้วะเฮ้ยเอาไม่ได้วะเฮ้ย คุณรู้ๆเหรอ
กาเวลที่แบบเป็นฟินนะนะ
เออนั่นแหละ
ขูดกับหินน่ะ
ไม่ได้วะ คลิกซ้ายป่ะไม่ได้คลิกซ้ายก็ไม่ได้
คลิกขวามึงไปยืนบนหินด้วย
อ้าวยืนเหรอ
อาจจะได้
เย้กันด้วยกัน นี่ก็ตะโบนะ ทิ้งแม่ง ทิ้งมันเอ้ยทุย เอ้ยืนมาเห็นนั่นหรือหนึ่งยืนก่อน อ่ะ เออยืนบนหินยืนบนหิน ไอ้ตัวเชี่ยเนี่ย นี่ต้องใช้มือตัดต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช้มือแต่ต้นไม้จะไม่ได้ไม้
งไงวะ เฮ้ย ตัวเนี่ย มันตัวต้นตีนมันเนี่ย แล้วไงต่อเอาสติ๊กไปครับอ๋อเฮ้ย
ไม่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 
เอาสติ๊กมาไปครับเป็นมีดใช่ไหม
มึงได้ฟิน เออครับมีดที่เป็นแบบมีดฟินน่ะแล้วก็เอาไปตัดหญ้าแล้วจะได้ เออ
ได้ต้นต้นหญ้ามาแล้วก็มาทำขวานใช่ไหม รู้ว่าเกมมันจะเหล็กบนนี้
เฮ้ย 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 มีใครโวยวายไอ้สัตว์
ใครโวยวายใครโวยวายเข้ามาดิคุณ
เล่นเลย
เข้าดิไม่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 หนุกไม่มีเล่นคนเดียวไม่หนุกนะ
เนี่ยกูเล่นเกมเฮียเนี่ยกูก็ไม่หนุกเลย
เอาเฮ้ยมาเร็วๆแม่งเปิดเซิร์ฟกูไม่เล่นอีกตัวตีน
อะไรเฮ้ย ก็เปิดไม่เล่น
นี่แมงมุมนะครับพี่น้องอ่าอย่างนี้สุขาเราไปทางไหนวะลืม
Hello ชิบหายแล้ว
สุขาทางไหนวะอ๋อได้ได้ได้ขวาละได้ขวาละรอไปนะครับพี่น้อง
นี่โคตร
ปิ้วโครมมึงร้องไงนั่นหนาวะเฮ้ยร้องหนาวะร้องไงนั่นหนาตีไม่ตายห่าเลย
Hello โทมัสทอมสัน
มาแม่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 เดี๋ยวปั้งเดี๋ยวให้แม่ไอเวนอ๋อไอที่ทำนั่นอยู่ไหนวะคุณไอไอไอที่ทำไม้แปรรูปมันอยู่ไหนวะมันชื่ออะไรวะ
Are you here? ไอที่ทำไม้แปรรูป what the fuck
ที่คล้าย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 เลื่อยอ่ะ
ไม่เลื่อยเหรอ เลื่อย
ที่ว่าใช้
เลื่อยมัน
ถ้าทำไม้ไม้แปรรูปอ่ะมันชื่ออะไร
ที่ทำไม้แปรรูป มึงเอาขวาน
อ่า
มึงเอา เออจะพูดยังไงดีล่ะ
อ๋อเอาขวาใช้ก่อนนะอ๋ออ๋อช่วงช่วงช่วงแรกใช้ใช้ใช้นี่ก่อนใช้ขวานสับไปก่อนนะใช่ไหม
กูตัดต้นไม้ก่อน
สืบหาพี่ ที่ขวาอ้าวที่ขวาปล่อยที่ขวาปล่อยแม่งเสือมันแหลกเก่งวะเฮ้ยเอาต้องยืนต้องต้องมายืนหรือ
Hello Thomas Thompson Are you here?
หายละมืดละมืดคือความชิบหายต้องมาหากูให้นอนแล้วกูได้น้ำก่อนละกันเข้ามาดิ
Are you here?
เอาเฮ้ยเข้ามาดิยูไอ้นั่งตีน่
อันแน Are you here ปุ๊บ
เข้ามาเร็ว คุณเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ก็เปิดประตูเล่นเลย
เข้ามาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขว้างข้าวของเหรอ โทมัสทอมสัน Are you here?
เล่นเกมผีไอ้นี่เล่นเกมผีแหละ
กูเล่นจนกูเวลสี่แล้ว เล่นจนกูเวลสี่แล้ว ดับเบิลวัน
เอาที่มันสบายใจ เป็นเฮียไหมครับมันเฮียไม่ทราบครับพี่น้อง
อะไรวะ อืมไม่น่าทำเสียงเลยผีมันโวยวายใหญ่เลย
สวยได้เตียงมาหนึ่งเตียงครับนอนนะครับรออะไรครับเอาชิบหาย monster โอ้โหผีอยู่ใกล้ๆกูแม่งผีแม่งไอ้คุณไอ้คุณ ไอ้เหี้ยกดนอนเมื่อกี้ผีแม่งโผล่มา ไอ้เหี้ย โอ้โห กูหลอนเลย คือกูกำลังนอนนอนนอนหลับฝันดีไหมเหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ผีออกมาไอ้เหี้ย ทำตีนนี่ผีเวนฆ่าเป็น แล้ว
บ้านหลังใหญ่
ที่ขุดหินทำไงวะ stick นั่นหรือ stick ไม่ต้องมาทำตรงนี้ stick เอาไม้นี่มา
Hello
แล้วก็ คลิกขวาคลิกซ้ายแหละเอาไม่ได้วะเฮ้ย
ไม่ใช่ spirit box
อ๋อกด shift แล้วคลิกขวาแล้วติ๊กมา
เชด
อืมเอฟเฟกต์เกียวะ
เขียนเหรอวะ
อ่ามันค้างมันเมื่อกูนี่เนี่ย พี่เอกอะค้างมันวะพี่เอกอะ
ขาเกียอะไร
พี เอ็ก พี เอ็ก พี เอ็ก
pickaxe ค่าแบบเดิมเว้ย
พี เอ็ก กาเวลอะ ค้างไงค้างคล้ายๆกับขวานะ
ว่า ก็ค่าเหมือนเดิมเว้ย
ยังไงก็เหมือนเดิมยังไงอะไม่เหมือนเดิมจื้อ
แบบเหมือนเดิมพ่อเบื่อเบื่อเอา gravel ไอ้เหี้ย flint วางไว้ด้านบนสามอันแล้วก็ไม้ stick สองอัน
อ๋อโอเคโอเคหาพี่เบิร์ก่อน
Yeah
ใครมันทักนิดมาวะ
โตโต้แจ็คสันนะ
เป็นไรเหี้ย อาการหนักกันนะมึงอะ
Hello
Hello motherfuck man
การ มีการกระพริบไฟด้วยกูรู้แล้วมึงอยู่ห้องนั้นไอ้ผีอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม มันต้องอยู่ในห้องน้ำมันน่ากลัว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผีชื่อเฮียแล้วโทมัสทอมสัน show me
ส่งมาโทมี
โทมัสทอมสัน where are you Where are you?
Where you from?
มีการกระพริบไฟกระพริบไฟหาพ่อมึงอะ
เฮ้ยด่าผีดิ
โทโทมัสซัมสัน
เฮ้ย ครับไงวะ
Are you funny?
ครับไงอะใช้ใยสี่อันเหรอสองอันนะข้างๆเหรอ
ใหญ่อะไรใหญ่อะไร
ใยไม้อะ
ใหญ่ไม้ what the fuck
ครับไงอะ
ใหญ่ไม้คืออะไร
ก็ใยอะคล้ายๆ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 กับใยแมงมุมอะที่เป็นสีเขียวๆอะ
ก็มึงก็ไปตัดหญ้ามึงเอาดาบฟิน
ไม่มันมันต้องใช้จังมันมันคราฟยังไงกลัว
อู้กูก็บอกให้มึง
กลัวคราฟที่มึงบอกน่ะ
กูบอกให้มึงไปตัดหญ้าตามพื้นมึงต้องเอาดาบฟินตัด
เออได้มาแล้วแล้วไงต่อ
มึงก็คราฟเป็นสามช่องด้านบนสองแล้วก็ด้านล่างทางซ้ายหนึ่งไหนดูซิผีอยู่ไหน
ยังไงวะยังไงวะได้บนสอง